คนไว้เป็นทหารในเมืองของเราก็แล้วกัน
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
พะยะค่ะ
แต่ก่อนที่จะเป็นทหารของเราองค์ราชบุตรอัญเชิญ จะต้องรู้จักกฎทั้งได้ทั้งหมด3ข้อเจ้าจะทำกันได้หรือเปล่านะฮะ
พะยะค่ะ กฎ3 ข้อเหรอพะยะค่ะ
ก็ใช่นะสิ
ได้พะยะค่ะ <laughs> มากกว่านี้กระหม่อมฉันก็ทำได้พะยะค่ะ
ดี เราชอบกฎข้อที่1ห้ามทหารทุกคนล่วงล้ำเข้าไปในเขตอุทยานหลวง
โอ้เจ๊งเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้เข้าอุทยานหลวงแล้วกูเข้าไปในเมืองเนี่ยกูกะว่ากูจะไปดูไอ้พวกปืนพวกรถถังอะไรอย่างเงี้ย
เอ้า ก็ไปดูดิไม่เกี่ยวกับอุทยานหลวง
ไม่เกี่ยวได้ไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เขาเป็นคลังเก็บอาวุธเปล่า
ไม่ใช่ อุทยานหลวงอ่ะสวนดอกไม้
ไม่ใช่คลังเก็บอาวุธ
ไม่ใช่
เออจะรับไว้เลย
รับไปไหนนะ
ว่ายังไง ทำได้ไหมฮะ
ได้ จ้ะ
สำรวมนิดนึงเดี๋ยวเขารู้ว่าเรา ไม่ได้เป็นผู้ชาย
นี่ อมบวยทั้งเม็ดหนึ่งที่ไหน อุตส่าห์ได้มาอมซะหน่อย ผู้ชาย
กฎข้อที่2ห้ามทหารทุกคน มีเมีย
วิ ห้ามทหารมีเมีย
ทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเงินเดือนออกมึงกับกูไปเที่ยวกัน
ได้นะ
รับไปก่อน
ทำได้ไหม ตอบ
ได้ จ้ะ
ตาหวาน น่ารัก น่ารักอ่ะ
สำรวมหน่อยสำรวม
อมไปทั้งถุงเลย
เขากระซิบกระซาบกัน
ยังไม่หายเลย
ผู้หญิง
ผู้ชาย
และกฎข้อสุดท้ายกฎข้อที่3ถ้าจะมีเมียก็ต้องมีเมียให้หน้าตาเหมือนเราราชบุตรอัญเชิญ ทำได้ไหม
โอ้โห และแต่งหน้าแต่ละคืนไม่ค่อยจะเหมือนกัน ไม่ยากตรงเนี้ย
เราเปลี่ยนตามเทรนไง
งานนี้ยังง่ายหน่อย
ทำไม
ถ้าเกิดทำหน้าให้เหมือนอีนั่นนะว่ายากกว่า
เขาพูดถึงใครอ่ะ
ไม่ใช่เราหรอก
รับไปก่อนรับไปก่อน
ได้ไหมฮะชักช้าเหลือเกิน
อ๋อจ้ะ
โธ่
ได้ จ้ะ
ว้า เขิน
เฮ้ย
ให้มาดูสิ
อะไร
หัวลิโป้ตีนจิกหน้ากูเปล่า
ไม่มีหัวนิ้วโป้งตีนเลยแต่มีตีนอยู่ที่หน้าด้วยอะพี่
จมูกกู
ล้มดีๆเดี๋ยวไปโดนมะพร้าวผมแตก
นี่ไม่ห่วงหน้ากูเลยเนาะ ห่วงมะพร้าว
พี่ลูกชิ้น
กราบพระบาทเดี๋ยวขอลูกชิ้นบ้างนะเพคะ
ประทานยศให้เขาเลยพี่ลูกชิ้นไป
กุนเชียง
ไม่รู้ไงว่าคณะเราตะปูเยอะอะ
โอ้ย ดูดิพี่เขาลงลิฟต์นั่นน่ะเมื่อกี้
บางไรเรื่อง
มาทางนี้สิ
ไหนมึงจะนอนห้องเดียวกูเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะจัดห้องให้หรือเปล่า
เราบอกให้มาทางนี้
แต่ว่า ยังไงเขาจัดให้นอนก็ต้องนอนไปก่อนเข้าใจไหมอย่าไปเรื่องมาก ทำตัวง่ายๆอย่างนี้ โอ้ย
เฮ้ย ไปพูดอะไรเปล่ามึงพูดอะไรเปล่า
อะไร มายังไม่ได้คุยเพิ่งเจอกันเนี่ย
มึงพูดอะไรเปล่า
เปล่า
แล้วมันจุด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 โมโมโมอะไรก็มัน
คิดว่าเป็น
เรียกภาษาคนไม่ได้ยินต้องเรียกภาษาหมา
แบง
นี่ไอ้ลูกหมา
มึงพูดเปล่าเนี่ย
เปล่า อย่าเลิกลักดิ
มึงยังมีเส
ครับ
อยากไหม
ตอนแรกอยากพอเห็นหน้าคุณแล้วไม่อยาก
ไม่ได้อยากแบบนั้น
อยากอะไรล่ะ
อยากรับยศจากเราไหม
อ๋อได้ครับได้เลยไปเอายศ
แต่หน้าตาอย่างท่านน่ะ คงจะอดยศแน่นอน
อดยศยังไงแล้ว
เราไม่อยากมอบให้ ว่ากูจัง
เอาเขาเป็นตลกอำไม่ได้แล้วจะไปตลกทำไม
ตรงไหนมันทำได้
ฮะ
ส่วนไหนจุดไหนมันทำได้
อำได้ทั้งตัวเลยพี่อ่ะได้ทั้งตัว ไหนลองยกนิ้วเยี่ยมดิ
อ่า
มันต้องมีปัญหากับกูอย่างแน่
นี่คุณผู้หญิง พาผมเข้าไปในเมืองหน่อยนะครับอยากเป็นทหาร
ถ้าอยากเป็นทหารแล้วก็
ครับ
มีกฎอยู่3ข้อ
มีอะไรบ้างฮะ
กฎที่1ห้ามเด็ดขาด
ว่า
ห้ามลงไปในอุทยานหลวง
เพราะ
เพราะช่วงนั้นเราจะแก้ผ้าเปลือยกายล่อนจ้อนอยู่ในอุทยานหลวง
โอ้ผมว่าถ้าเกิดขนาดนั้นก็ปิดตายไปเลยเถอะครับ <laughs> ไม่มีใครเข้าไปแน่เลย
ได้หรือไม่
ได้ จ้ะ
ผู้หญิงล่าเริง กฎข้อที่สอง
อ่าฮะ
ทหาร ห้ามมีเมีย ได้ปะห้ามมีเมีย จะได้ปะ
ได้ จ้ะ
อะไร
ไอ้ชัน
หืม
กลิ่นเนี่ยของโปรดแม่กูเลยนะเนี่ย
ได้กินอะไรพี่เขาไม่รู้ตัวเลยเหรอ
กฎข้อที่สาม
แล้วออกทั้งคืนเลยกว่าจะได้ไปล้าง
กูใส่แพมเพิร์สไม่ต้องห่วงกูหรอก ส้วมก็อยู่ใกล้ๆแล้วอยู่ใกล้เมรุกูก็กลัวผีขี้ไม่ออกอีก กฎข้อที่สาม จำให้ดีเลยนะ ถ้าจะมีเมียได้ก็ต้องมีเมียให้หน้าตาละไม้คล้ายกับลูกชิ้นจะได้ไหมได้ไหม ได้ปะ ได้ปะ
ฮะ
ถ้าอย่างนั้น ผมตัดของผมทิ้งเลยแล้วกันครับ ไม่เอาไว้แม่มหรอก <laughs>
เอา
เสียเวลา
ตอบมาก่อนสิได้ไหมนั่งลง
ได้ จ้ะ
เป็นไง
แค่นั้นแหละ
เหม็นทั้งตัว
เป็นไง ฮะ
มันจะท้องให้กูได้ไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้นะ
อะไร
ก็ไม่รู้นะ
อะไรไม่รู้อะไร
คอกเนี้ย ขนปุย
นึกไม่ออก
ถึงตัว
ปุ๊บจิ๊บ